เปิดนะ ปิดไฟ แต่ เนี่ยรองเท้าอาจารย์เก็บด้วย รองเท้าตัวเองด้วย โอ้โหอะไร เก่งนะเณรน้อยนึกทุกอย่างนะ ไปจัดที่นั่งตัวเองเอาบาตรขึ้นไป จีวรยกขึ้นดีๆพาดไหล่ไว้ เออโอ้จะมีเทคนิคเนี่ย ทำได้ด้วย ทำได้ด้วย สวยด้วย โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยยิ้มหน่อยสิ หัดนุ่งผ้าเอง ทำไงคะแมวไม่เอาแบบเมื่อกี้ที่สอนน่ะ เอานิ้ววางไว้ก่อนเออ จับดึงข้างในนิ้วหนึ่ง เอออันนั้นแหละดึงนะถูกแล้วถูกแล้ว ดึงไปขมแมวท้อง เดี๋ยวนี้เอามาทางนี้ขมแมวท้อง จับยัดลงไป ยัดลงไป ปล่อยที่อยู่ไหม ค่อยๆยัดลงไปลึกๆนี่ เอาไหม ดึงทางนู้น ดึงข้างในเออม้วนเข้าไปอีก เอาดึงข้างในนู้น เอามือขวาเอามือขวาจับนี่ไว้มือซ้ายดึงข้างในนู้น เออเอายัดเหน็บเข้าไว้ขมวท้องทำท้องแฟบๆแล้วก็เหน็บเข้าไป ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป หัวเข้าไปเออยัดเข้าไป เออค่อยๆนะ ยัดเข้าไปอีกเดี๋ยวมันหลุด เออเอาค่อยๆหยิบสายประคต อ่าลุ้นกันหน่อยเอาซ้าย <laughs> หลุดนะ ระวังหลุดนะอ้าวซ้าย สายประคตรัด เออค่อยๆมาอ่าได้ละ ดึงสายประคตตึงๆอ่า ได้แล้วเก่งมาก ไม่งั้นเด็กๆจะต้องช่วยกันสองคนอีกคนหนึ่งจับผ้าให้อีกคนรัดสายประคต อ่าอันนี้ทำคนเดียวได้ละเก่งโอเค มัดเลย มัดเชือก ดึง ดึงแรงๆปึ๊ด ดึงแรงๆอีกดึงเชือกกันสองข้างซ้ายขวาดึงแรงๆดึงออกไปข้างๆปึ๊บเออแล้วก็ม้วนอีกครั้งหนึ่ง ม้วนอีกครั้ง ม้วนแล้วก็สอยผ้าขึ้นเอาเชือกขึ้นสองครั้ง อะไร เอามัด ดึง ดึงเออดึงแรงๆที่นี่เออนั่นนะ นู่นเอาเอาทางนี้ไปทางนู้นเอาทางนู้นมาทางนี้ผิดทางเอาเอาเชือกไปทางนู้น เปลี่ยนมือเออนะเอาดึงนี่แบบนี้ถูกอ่ะ ใส่อีก ก็เขม่าท้องไว้ที่ค่อยๆใส่ เอาม้วนขึ้น ไม่ใช่เอาม้วนขึ้นรูมัน ม้วนขึ้น นั่นแหละใส่ตรงไหนก็ได้มัดมัด ยังไม่ได้มัดเดี๋ยวใส่สิ ยัดลงไปในรูมันตรงกลางอ่ะ ก็ยัดลงไปตรงกลาง เออนั่นยัดลงไป เออเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลยตรงกลางรูมันอ่ะ นั่นยัดลงไป แล้วเอามือไปดึงทางนู้นแล้วก็ดึงทางนี้คนละทางดึง นั่นแหละโอเคใช้ได้ อ่าสำเร็จสำเร็จในโชว์หน่อยสิ โอเคใช้ได้ เอาอันใส่ตรงตรง โอเคไปเอาจีวรมาห่มไปรีบทำวัดเดี๋ยวไม่ทัน บาทบาท ไปไปศาลา ด่วน โอเคเลย
อาจารย์สี่เบิกสี่เบิกสี่
ถ้าเป็นพระแล้วเขาบอก
เป็นพระแล้ว
ตอนนี้เขาบังคับให้สึก ต้องไปเรียนหนังสือ เขาก็เลยเปลี่ยนทำไมถ้าเป็นพระแล้วจะไม่สึกเลยเขาบอก อันนี้เป็นเณรถูกพระบังคับให้สึก
พระแบบนี้ไม่ซื้อหนู ไม่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่ายยอมเขาเขียนใบปรณาอยู่
ไปต่อไปต่อตา ไปปอไปตาตา